สวัสดีคนไทยด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด เกม 斗罗大陆นะครับ แบบ MMO นะ แบบ ก็จะเรียกว่าไงครับ เป็นเกมมาใหม่นะครับ จากของจีนนะ เป็นแนวแบบฟาร์มอ่ะ ก็สำหรับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดแบบในคอมนะครับ ส่วนมือถือนี่เดี๋ยว ทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่อีกคลิปหนึ่งนะ ก็ยังไงอ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มโหลดกันเลยนะครับ เพื่อภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ ก็ ตอนแรกก็ เข้าตามลิงก์เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ล่างคลิป ก็ตรงนี้ก็สำหรับคอมนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย มันก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมโหลดมาแล้วมันเลยโหลดไม่ได้ ก็ ถ้าใครกดโหลดนะครับ มันก็จะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกติดตั้งไปเลย นะครับ ก็ต้อง จะบอกกันนะครับ ต้องมีในมือถือด้วยนะ ถ้าไม่มีในมือถือก็ มันจะสแกนเข้าไม่ได้นะ
你们记住，既然入了史莱克，就
เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนนะครับ มันแบบลิขสิทธิ์ อาจจะช้าๆด้วยนะครับ ผมก็เล่นไปสักพักแล้วล่ะ นี่ จริงๆตอนแรกมันจะมีให้สแกนเข้านะครับ สแกนเข้าสำหรับ ในคอมเลย ใน QR code ต้องสร้างตัวละครในมือถือก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาได้ ก็มาเป็นเกมใหม่ครับ เพิ่งเปิดใหม่เลย นะครับ นะตอนนี้ผมก็กิวคนไทยด้วย กิว คนนี้เลย หัวกิวน่าจะออนอยู่นะ เขาไม่ออนแล้ว ก็โหลดใช้ประมาณ 6-7 จิกนะครับ เป็นแบบ แนวแบบสุ่มกาชาฟาร์มอะไรเงี้ยครับ ก็เกลือหน่อย นี่ครับระบบกาชา เฮ้ย เดี๋ยวผมน่าจะซื้อได้นะ เดี๋ยวผมสุ่มโชว์เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยากได้จูจูชิง โอ้ ไม่มีทองก็เกลือนะครับ นี่ ก็จะได้เศษมานะ อันนี้ตู้เฉพาะถังซาน เพิ่มเรท ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ